เอาแล้วก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Pixel Panther นะครับผมวันนี้เราจะมาเล่นกัน เห็นเขาเล่นกันจัง เห็นเขาเล่นกันมากนะครับผมเราจะไปลองเล่นกัน อ่ะ ความน่ากลัว ผมก็ไม่เคยเล่นนะ มันให้วาดไปเรื่อยๆเหรอ ความน่ากลัว ความน่ากลัว ได้ครับ คิดออกเลยจะวาดตัวเหี้ยเลย มา เอาสีดำครับ ก่อนอื่นครับ วาดตรงนี้ครับ เราจะมาวาดผีครับผม วิญญาณผีครับ โอ้โห แม่งเหมือนลูกโป่งเลยว่ะ เดี๋ยว มันไม่ได้ครับ มันไม่ใช่ ค่อยๆวาดครับ ไม่ต้องรีบ นี่ ต่อมาเราจะ <laughs> แล้วกูวาดเหี้ยอะไรของกูเนี่ย ลบ ดูเพื่อนเขาวาดสิ จะมาวาดฮีโร่บายอะ ไม่ดีกว่า แบบนี้สินะ จากนั้นก็วาดเป็นแบบ หลุมศพครับผม เดี๋ยว ได้อยู่ครับ นี่ โอเค โอเคครับผม ได้อยู่ครับ ประมาณนี้ ก็สีน้ำตาลมา ขอลบตรงนี้ก่อน ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ออกสีแดงๆ ไม่เอาดีกว่าสีดำ แบบเป็นหลุมศพไง น่ากลัว นี่ โอ้โห ความคิดใครช่างล้ำเลิศจริงๆ แล้วก็ใส่สีไป <laughs> กูวาดเหี้ยอะไรของกูเนี่ย ภาพพื้นหลังจะต้องเอาเป็นออกสีเทาๆ สีค้ำๆครับ อ๋อ กูวาดเหี้ยอะไรของกูเนี่ย ผมมีคนเขียนด้วยเสร็จแล้ว เดี๋ยวสิ ผมยังไม่เสร็จเลยนะ ใจเย็นครับ <laughs> ว่าอะไรของกูเนี่ย ตรงนี้แล้วกัน กูวาดเหี้ยอะไรเนี่ย อ่ะ ช่างมันครับ โอ้โหความคิดล้ำเลิศของแต่ละคน แล้วไปดูของตัวเองครับผม ก็กูวาดเหี้ยเลยเนี่ย ผมว่ารอบนี้ผมแพ้ชัวร์ ผมแพ้ชัวร์เลย ช่างมันครับ เราเพิ่งมาฝึกเล่นไงจะแพ้ก็ไม่เห็นจะเป็นไร ผมโหวตให้ กันALOM นะครับผมก็คือว่าสวยดีครับ โอเคจะมีใครโหวตให้กูไหมเนี่ย น้องเฟรม FC กัญชา มีใครโหวตให้กูไหมเนี่ยว้าว1ครับผม1แพ้ผมยังไงก็แพ้ชัวร์ Holy shit นี่แล้วกัน มันดู ไม่น่ากลัวแต่มันน่ารักอ่ะ โอเค เบาเสียงหน่อย อย่างน้อยก็ได้มา2หัวใจแล้ววะ โฆษณาไม่ต้อง ชุดรูปแบบ เจได ว้าว <laughs> เจไดไง เจไดวาดไงวะ ใครรู้ช่วยคอมเมนต์ใครไม่รู้ก็ไม่ต้องคอมเมนต์ เจไดโอ้โหคนฟิวชั่นกัน โอ้เจไดเหรอ จะต้องวาดเป็นหมวกเจไดโอเคเย่ขอบคุณ เขียนก่อน วาดไม่เป็น <laughs> เจไดเหรอ เจไดครับเราจะวาดตามจินตนาการ เดี๋ยวเท่าที่ผมเคยดูมานะครับผม ผมว่าเริ่มจากตรงนี้ จากนั้นก็วาดปากมันครับ อาจจะวาดไม่สวยต้องขอไปนะ ปึ๊บ ผมเห็นมันเป็นแบบนี้อ่ะ เออ ปึ๊บใช้ความใจเย็นนะ แม่งกูมาวาดหมอหรือไงเนี่ย เดี๋ยวๆมันเริ่มไม่ตรงแล้ว เอา ฟึบ ฟึบ ว่าใช้ไม้บรรทัดดีกว่า เออง่ายกว่าเยอะเลยเนี่ย โอเค แบบนี้ใช่ไหม กบพ่อมึงเขาวาดเจไดมึงวาดกบ มันวาดตัวเหี้ยอะไรกันเนี่ยไอ้พวกบ้าเอ้ย โห ใครวาดเจไดมันวาดตัวเหี้ย เน่เจไดต้องหน้าตาแบบนี้ หรือเปล่าวะกูไม่เคยดูแล้วเนี่ย อ้าว เจได นายหน้าตาแบบนี้หรือเปล่าเจได ฮะ ไม่ดิ หน้ามันสีดำ อาจจะไม่ใช่แหละ เอาเป็นสีเทาๆแล้วกัน เดี๋ยวนะ ว่าอะไรของกูเนี่ย นี่เจไดเรา ผมว่าผมวาดไม่เสร็จแน่เลย ความคิดมันไม่มีอ่ะ เอ้าขอบตาสีฟ้า เจไดภาษาบ้าอะไรขอบตาสีฟ้า ว่าได้แค่หัวกูก็ดีใจแล้วเนี่ย เออ มันวาดยากอยู่นะเจไดเนี่ย กูวาดไอ้มดแดงเลยเนี่ย จะวาดยากขนาดนี้ พยายามครับพยายาม ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น ว่าแต่มดแดงแม่ง วาดอะไรของกูเนี่ย เล่นแล้วเล่นแล้ว น่ ไอ้มดแดง <laughs> ว่าคนที่มาโหวตกูต้องซีเรียสแน่เลย <laughs> วาดอะไรของกูเนี่ย โอ้ยชิบหาย <laughs> มีใครโหวตให้กูไหม ไม่มีว่ะ ไม่มีใครโหวตไอ้เหี้ยใครวาดเจ๊โอ้มีคนโหวตด้วยมีคนโหวตด้วย <laughs> อ้าวไม่ได้โหวต <laughs> ไอ้นาเดชน์นาเดชน์ คนไหนวะ ไหนดูดิดูดิมีคนปลอมแปลง ตัวปลอมอ่ะมึงอ่ะ <laughs> มันก็น่าจะคิดได้นะไอ้ขี้ก้างเนี่ย มันวาดง่ายอ่ะ แล้วกูไปวาด <laughs> ไอ้มดแดงไอ้ห่าลาก ทำไปได้ไอ้สัส ไอ้นี่มันในเรื่องไอ้นั้นนี่ว่า ไอ้ดราก้อนบอลอ่ะไอ้ตัวที่มันตัวสีเขียวอ่ะ ไม่รู้ตัวเหี้ยอะไรกูจำชื่อไม่ได้ ชนะครับผมคนนี้โอ้โหสุดยอดจริงๆชื่ออะไรเนี่ยพีอะไรเนี่ย โอ้โฆษณาขึ้นอีกแล้ว อ่ะอีกสักรอบเดี๋ยวถ้าชนะรอบนี้จะเลิกเล่น ไม้ใกล้ฝั่ง ได้ครับผมอันนี้ยังพอได้ผมมีความคิด โอเค <laughs> เจได เกือบวาดจีเมจจะได้แล้วไหมล่ะ โอเค จะมาวาดให้ดูฝีมืออะฝีมือ มา เฮ้ยท้าครับผม ท้าเขาไม่รู้จะสวยอยู่ไหมเนี่ยของตัวเอง 8 7 6 5เอ้า แล้วแม่งจะออกกันทำไมเดี๋ยวกูตบดูนมไหม เฮ้ยเราไม่ใช่พวกอื่น ดูดิ <laughs> ไม่ เราต้องเขียนตอบกลับว่า ไม่เอา เราไม่ใช่พวกทุเรศอ๋อไม้ใกล้ฝั่ง เราต้องโยงจากตรงนี้ครับ กรอบก่อนครับผม เดี๋ยว ไปไม่ถึงอ่ะเดี๋ยวเราต้องเริ่มจิ้ม ไม่ถึงไม่ถึงไม่เป็นไร เรามีนี่อยู่ ไม้บรรทัด นี่ถึงอย่างรวดเร็วทันใจ วิธีการลบแบบเร็วๆนะครับผมดูไว้ เอาสีขาวมา โอเค ต่อมาสีดำครับ โอเค พระอาทิตย์ต้องดวงใหญ่กว่านี้ครับ ก็ลบตรงนี้ออก มันได้ดูสมจริง สีแดง ออกสีส้มๆดีกว่า มีสีส้มไหมเนี่ย เอาอันนี้ก็ได้ แรงเงาครับ ถามว่ากูจะวาดอะไรอ่ะ นี่ ภูเขาก็ต้องสีน้ำตาลดิ ภูเขานี้ไม่ต้องแรงเงานะ เฮ้ย ไม่ ประมาณนี้ สีดำมา ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ที่หนึ่ง แต่ก็ยังดีอะนะที่ได้วาด โอเค เราจะต้องรีบวาดครับผม สีฟ้า สีฟ้าเป็นทางกั้นครับ โอเค ก็ฟ้าอ่อนมา นะ ต่อมาก็วาดขอนไม้ครับ เดี๋ยวลบขอนไม้ก่อน ขอนไม้ตรงนี้ ลบตรงมั่วๆครับ ลบดิ เอา ลบอันนั้นออก ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร โอเค เราต้องการสีน้ำตาลเข้ม เอาสีดำมาแรงเงาแทนครับ นี่เป็นไงเป็นไง แล้วก็ชายฝั่งชายฝั่งครับ อย่าพึ่งนะ ผมว่าไม่ทันไม่ทัน สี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  ชึบ ยังได้อยู่ครับลืมระบายสีท้องฟ้า โอ้มีใครจะโบได้เราไหมครับผม ไม่มีเลยเหรอ โอ้โหอุตส่าห์วาดนะเนี่ย โอ้โหสักคนก็ไม่มีโอ้โหได้ตัวเองก็ไม่ได้ ห่าเอ้ย มั่งคนใจร้ายกันชิบหายเลยวะ โอ้โหแม่งอะไรเนี่ย โอ้โหเกมห่าอะไรไม่รู้ ไม่เล่นมันแล้วโอ้โห ไม่ได้สักอย่างเลย อะไรเนี่ย ใจร้ายกันจริงๆเลย ดูอะไรวะไม่เล่นมันแล้วบายสวัสดีครับ